โทรที่สุขสวัสดิ์ค่ะพี่
สุขสวัสดิ์นะ แต่ว่าเรื่องที่เราจะคุยกันมันย้อนไปเมื่อ
ค่ะ
สิบห้า ปีที่แถวงามงามวงวาน
ใช่ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะพี่
นะ แล้วตอนนั้นตอนตอนนู้นน้องอยู่กับใครอะครับ
หนูมาจากต่างจังหวัดนะพี่แล้วมาหาพี่ชายค่ะ
อ๋อ แล้วก็ไปเช่าห้องเช่าที่นี่
ใช่ค่ะพี่ชาย
แล้วก็ ไปไปเจออืม
เช่าเช่า
อือฮึอือฮึนะครับ แล้วก็ไปเจอมากับเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะพี่
นะ แต่ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่แถวสุขสวัสดิ์แล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับอ้าวทางนั้นเนี่ยมาเล่าเรื่องนี้ให้พี่ป๋องฟังหน่อยครับ เป็นยังไงครับ
ก็คือว่าตอนนั้นหนูประมาณว่าพี่หนูเขามาเปิดเปิดร้านอาหารนะคะแถวงามวงวานแล้วทีนี้มันก็จะมี
อืม ครับ
ห้องเช่าที่ให้เช่าให้พนักงานอยู่อะค่ะ
อือฮึ
ก็จะเป็นห้องห้องห้องแถวห้องแถวเรียงมาแล้วข้างหลังจะเป็นป่า
ครับ
ป่าแล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆต้นหนึ่งอยู่ตรงหน้าห้องพี่เขานะ
อืม ครับ
แล้วทีนี้หนูก็ เป็นเด็ก ก็ไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไรก็อยู่เล่นอยู่กับพวกพวกพนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม
แล้วตอนนั้นก็พี่เขาก็บอกก็สนิทกับพี่เขาเป็นนักร้องนักดนตรีอยู่ในในร้านนะคะ
ครับ อืมอืม ครับ
เขาก็ชอบชวนไปเล่นที่ห้องแต่ว่าหนูก็ไม่ไม่ไม่เคยไปนอนห้องพี่เขา
อืม ครับ
แล้ววันนั้นพี่เขาไม่อยู่ห้องแล้วก็บอกว่า วันนี้น้องเมย์มานอนที่ห้องให้พี่หน่อยนะพี่ไม่อยู่
อืม อืม ครับ
หนู ก็เลยไปนอนแล้วก็ตอนเย็นๆมาหนูก็ไปไปนอนห้องพี่เขา
อืม ครับ
นอนคนเดียว
อืม
แล้วทีนี้ ตอนนั้นก็ประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับ อืมอืมอืม
ระหว่างที่หนูนอนอยู่ก็รู้สึกแปลกๆเหมือนแบบ
ครับ
เหมือนจะให้หลับมาค่ะ
อืมอืม
เหมือนมันจะหลับจะให้หลับจะให้หลับหนูก็หลับไปเลย
ครับ อืม
หลับไปแล้วก็จะมันก็จะมีเสียงเหมือน เหมือนมีผู้ชายตัวดำๆใหญ่ๆเดินเข้ามาในประตูเต็มประตูเลยอะค่ะ
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็จะมาทับหนูจะมาอะไรหนูก็หายใจไม่ออก
อืม ครับ
หายใจไม่ออกแต่เห็นเป็นดำๆใหญ่ๆเงาน่ากลัวมากอะพี่
อืมอืม ครับ
อันนี้มองเห็นเลยมองเห็นชัดเจนเลยมองเห็นประตูมองเห็นทุกอย่างเลย
อืม ครับ
มีสติแต่ว่าขยับตัวไม่ได้
อืม ครับ
หนูก็ไม่รู้จะทำไงก็
อืม
สวดมนต์
ครับ
เรียกให้ คนนั้นช่วยคนนี้ช่วยก็เขาก็ไม่มีไม่มีใครได้ยิน
อืมอืมอืม ครับ
แล้วทีนี้ พี่หนูก็เลยมองมองมองไปรอบๆอะไรอย่างนี้
อืมอืม
ก็สวดมนต์เรียกให้พ่อแม่อะไรมาช่วยอะค่ะ
ครับเออ
แล้วแล้วตัวดำๆใหญ่ๆก็หายไป
อืม
หาก่อนที่จะหายไปก็ชี้หน้าหนูแล้วก็บอกว่ามึงจำไว้อย่ามานอนตรงนี้อีก
ครับ หือ เดี๋ยวนะ พูด พูดว่า มึงจำไว้
มึงจำไว้อย่ามานอนตรงนี้อีก
เออ
หนูก็กลัวมากเลยแต่มันก็จะเช้าแล้วหนูก็เลยออกมาพอดีพี่คนนั้นเขาเหมือนกับมีพนักงานอะตื่น
ครับ อืม ครับ
เขามาเก็บขยะล้างจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ตื่นมาพอดีตอนเช้ามาพี่เขาก็มา
อืม ครับ
หนูก็เลยมาเล่าให้พี่เขาฟังว่าพี่
อืม
หนูมานอนห้องพี่แต่ว่าเมื่อคืนนี้อ่ะหนูเจออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อื มๆ
ก็เลยถามพี่เขาไปพี่เขาก็เลยถามว่าเจออะไร
ครับ เออ
หนูก็บอกว่าเจอผู้ชายดำๆใหญ่ๆ
ๆ ครับ
เขาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาอาฆาตหนูมากเลยอ่ะอะไรเงี้ย
อืม อือ ๆ ๆ
พี่เขาก็เลยบอกว่าอ๋อแฟนพี่อ่ะเขาชอบเอาของเอาอะไรมาอะไรเงี้ยของเขมรของอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม อืม
เป็นแบบของมนต์ดำอ่ะ
ครับ
ชอบเอาไว้ก็เห็นในห้องเขาอ่ะมีเต็มหมดเลยตรงตรงเตียงตรงหัวเตียงอะค่ะ
เดี๋ยวนะเมย์ อ่า คำว่าเต็มนะครับ
ฮะ
ของที่เห็นที่ว่าเต็มเนี่ยนะครับ
เยอะมากอะพี่
พอ พอจะยกตัวอย่าง หรือว่าพอ พอจะบอกได้ไหมครับว่า
เช่น
มันมีอะไรบ้าง?
มันเป็นผ้าขาวๆห่อพี่
อืม ครับ
หนูไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแล้วก็จะมีพวกผ้าเก่าๆอะไรที่เป็นของเก่าๆคือพี่เขาจะชอบมากเหมือนกับว่าเขาเป็นนักร้องเขาชอบอะไรที่แบบว่า
อืม ครับ เหรอ? อา
มหาเสน่ห์หรือเปล่าหนูก็ไม่รู้อ่ะพี่
ๆ ครับ อืม
นั่นแหละก็แบบมันละเขาก็บอกว่าประมาณนั้นแหละว่าพี่เขาแฟนเขาอ่ะชอบเล่นของ
อา ครับ อืม ๆ
น่ากลัวพี่เรื่องหนูก็ประมาณเนี้ยจ้ะ
ครับ อ่า ถ้างั้นพี่อ๋องถาม นะครับ นั่นคือ
ค่ะ
นั่นคือคืนเดียวที่น้องไปนอนที่นั่น
ค่ะหนูก็ไม่ไปอีกเลยพี่
น้องไม่ไปอีกเลยหลังจากนั้น
ไม่ไปค่ะหนูกลัว
นะครับ เอ่อ คนที่บอกว่าแฟน เจ้าของเขาบอกว่า แฟนชอบเอาของแบบเนี้ยมาเนี่ย ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
อ่า พี่คือผู้ชาย แฟนก็คือผู้หญิง แล้วก็พี่ผู้หญิงคนเนี้ยชอบเอาของ
ค่ะใช่ค่ะ
โทษนะครับ ของจากเขมรนะครับ อาจจะเป็นสายสายทางไม่ดีเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เอามา
ใช่หนูค่ะเขาบอกเขานับถือไปหามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ อา ครับเพื่อที่จะให้หน้าที่การงาน หรือว่าเป็นมหาเสน่ห์
น่าจะใช่
อาเพราะว่าตัวเองทำงานทางด้านนี้
ค่ะน่าจะใช่พี่ ค่ะ
เออ นะครับ คราวนี้สิ่งที่ที่มา
น่ากลัว
มาดุ มาว่าเมย์ คิดว่าสิ่งนั้นมันเป็นอะไร?
เขาบอกว่าแฟนเขาบอกว่า
อืม
เขาไม่ไม่ให้ผู้หญิงขึ้นไปนอนตรงนั้นนะคะเหมือนกับว่ามันเป็นที่ของแฟนเขานอนคือต้องเป็นที่ของแฟนเขานอนอย่างเดียวเลยห้ามให้ใครไปนอนตรงนั้นไปนอนทับตรงนั้น
ครับ อาๆครับ อื ม ๆ ๆ ครับ
บังเอิญว่าหนูไม่รู้หนูก็นอนเล่นกลิ้งไปกลิ้งมาค่ะ
อา ๆ นะ ไอ้ตอนที่น้องเมย์นอนกลิ้งไปกลิ้งมาตรงนั้นมันเป็นเตียง
เป็นเตียงค่ะพี่
เป็นเตียง แต่ว่าเป็นเตียงของพี่เขา แต่เราไปนอนทับบนเตียงเขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาเหมือนกับว่าไม่ให้นอนตรงนั้นเขาบอกอย่างนี้
อ้อ ครับ อือฮึ สิ่งที่เมย์บอกพี่ว่า เมย์เห็นชัดมากนะครับ คำว่าชัดพี่เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะ นะครับมัน
ค่ะ
มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไอ้ความชัดตรงนั้นมันประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์?
อุ้ยก็คือห้องก็คือปิดไฟหมดเลยมันก็มืดอยู่แล้วอะพี่แต่ว่าในในแบบว่าข้างนอกก็มีไฟแล้วห้องมันก็ไม่ชัดก็มีไฟเล็ดลอดเข้ามา
อืม ครับ อือ ๆ ๆ ครับ
แล้วก็เขาเข้ามาเต็มประตูดำๆแต่ไม่เห็นหน้าคือดำไปหมดเลยแต่แบบน่ากลัวพี่
อืม ครับ เป็นความดำที่มันมากกว่าความมืด
ดำมืด
อืม
ใช่ดำมืด
อะ
แล้วก็แบบเห็นเป็นตะคุเป็นเงาดำๆมาพี่
ฮะๆ ครับ ใหญ่
ใหญ่รู้ว่าเป็นใหญ่มากใหญ่ค่ะ
เป็นเงาดำใหญ่ ใหญ่ทับประตูเลย
ใหญ่ใช่ค่ะพี่
เออ นะครับ แสดงว่าไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาเห็นจมูกปาก เรื่อง
ไม่ไม่เห็นค่ะไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นเห็นแค่เป็นลักษณะเป็น เป็นบอดีเป็นโครง
เห็นเป็นเงา
เป็นดำไปหมดเลย
ใช่ค่ะรู้ตัวเป็นรูปร่างของผู้ชายที่ใหญ่มาก
อืม ครับ โอ้โฮ เจอแบบนั้นยอมเลยว่ามีสติทุกอย่างครบ ยังไม่ได้หลับด้วย
ไม่ค่ะพี่หนูไม่หลับแต่เขาเหมือนบังคับให้หนูหลับแต่หนูก็พยายามลืมตา
อ้อ ครับ อืม ๆ ครับ เออ เหมือนเขาจะมาอำ เหมือนจะพยายามมาทับเรา
ใช่ค่ะ น่าจะใช่พี่
นะครับ ซึ่งถ้าเอาพูดตรง ๆ ถ้าวันนั้นเราไม่นอนตรงนั้น อาจจะไม่โดนก็ได้
ค่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นพี่
เออ นะครับ นั่นคือประสบการณ์ที่น้องเมย์เจอมานะ นะครับ สิ่งที่มันอยู่ในห้องพักตีความนะว่า
ค่ะ
ฟังว่าอาจจะเป็นของนะครับ อะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ที่แฟนของเจ้าของห้องเนี่ยเขาเอามาไว้นะครับแล้วน้องเมย์ไปเจอมา
ค่ะ ค่ะ
เออ หลังจากนั้นไม่ไปพักที่นั่นอีกเลย
ไม่ไปแล้วพี่กลัว
เออ ครับผม นะครับ นั่นคือเรื่องแรกที่เราได้ฟังไปนะน้องเมย์นะ น้องเมย์ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ